สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้เลยนะคะผ่านช่องทาง YouTube ได้ที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารประชาสัมพันธ์ของทางราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์สำคัญของทางราชมงคลพระนครค่ะเพราะว่าทางราชมงคลพระนครนะคะก็เตรียมที่จะนำว่าที่บัณฑิตค่ะเข้าร่วมพิธีมอบปริญญาบัตรครั้งที่ สามสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางมทรธัญบุรีนะคะในวันที่ สาม มีนาคมนี้โดยก่อนจะถึงวันที่จะมอบปริญญาบัตรนะคะก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันก่อนก็จะเป็นการซ้อมย่อยภายในคณะนะคะแล้วก็จะเป็นการซ้อมย่อยรวมกันค่ะแล้วก็มีการซ้อมใหญ่ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งทางดอกเตอร์ณัฐวรพลราชสิริวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีของทางราชมงคลพระนครและผู้บริหารก็ได้ร่วมกันซักซ้อมย่อยรวมนะคะพิธีมอบปริญญาบัตรครั้งที่ สามสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมมงคลอาภาคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะซึ่งในปีนี้นะคะก็มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้าร่วมพิธีทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะท่านอธิการบดีก็ยังได้มอบรางวัลสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเชิดชูเกียรติค่ะให้กับนายณรงค์เรืองศรีและนายพิษณุวิศโยธินอีกด้วยละค่ะแล้วก็สำหรับการฝึกซ้อมใหญ่นะคะที่จะเป็นการฝึกซ้อมเสมือนจริงนะคะก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้จันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนพิธีมอบปริญญาบัตรนะคะก็จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สาม มีนาคมนี้ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตนะคะสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่สาขาวิชาการโรงแรมคณะศิลปศาสตร์ของทางราชมงคลพระนครค่ะที่ได้มีการจัดสัมมนาวิชาการธุรกิจไม้และอีเวนต์นะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชค่ะ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ของทางราชมงคลพระนคร ได้กล่าวให้การต้อนรับนะคะ ดอกเตอร์รุจิภาสบุญสำเร็จค่ะ หัวหน้าสาขาวิชาการผลิตและการจัดการอีเวนต์ จากคณะการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ซึ่งให้เกียรติรับเชิญจากสาขาวิชาการโรงแรมนะคะ ให้มาเป็นวิทยากรในหัวข้อ ธุรกิจไมซ์และอีเวนต์ให้กับนักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรม ของคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร ที่อาคารปฏิบัติการโรงแรมและการท่องเที่ยวของคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ สำหรับสาขาวิชาโรงแรมนะคะ ของทางคณะศิลปศาสตร์เองก็เป็นการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานวัตกรรมธุรกิจไมซ์และอีเวนต์ค่ะ สอนโดยอาจารย์พัลลภหามะลินะคะ ท่านรองคณบดีฝ่ายวางแผน และอาจารย์ประจำสาขาวิชาการโรงแรมค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะคะ น้องๆนักศึกษาที่ได้เรียนในสาขานี้ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอีเวนต์นะคะ การประชุมวิชาชีพ งานแสดงสินค้าและนิทรรศการนานาชาติ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมไมซ์นะคะ มาตรฐานอุตสาหกรรมไมซ์และการฝึกปฏิบัติการดำเนินงาน แล้วก็การจัดงานไมซ์ด้วย ซึ่งก็จะนำไปสู่การสร้างคนในธุรกิจบริการ อุตสาหกรรมไมซ์นะคะ เพื่อที่จะก้าวทันเทคโนโลยี แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศให้เติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนทีเดียวค่ะ มาดูกันต่อที่สาขาวิชาช่างกลโรงงานกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นระดับปวช ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ที่ได้มีการจัดโครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพงานเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นค่ะ โดยสาขาวิชาช่างกลโรงงานนะคะ ระดับปวช คณะวิศวกรรมศาสตร์ของทางราชมงคลพระนครค่ะ ได้มีการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ งานเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภูภูมิ พ่วงเจริญชัยค่ะ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย เป็นประธานในการเปิดการแข่งขัน ซึ่งโครงการนี้ค่ะคุณผู้ฟังเขาจัดขึ้นมานะคะ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับนักเรียนได้นำความรู้ที่ได้เรียนมานะคะ มาลงแข่งขันกันค่ะ เพื่อจะเป็นการฝึกทักษะหาประสบการณ์ในการพัฒนาด้านการอ่านแบบ แล้วก็การเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้น เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานตามหลักสูตรของปวชเลย โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันการเขียนแบบเบื้องต้นทั้งหมด ยี่สิบหก ทีมด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นนักเรียนจากทางราชมงคลพระนครของเรานะคะ สิบแปด ทีม นักเรียนจากทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ หก ทีม แล้วก็นักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีจำนวน สอง ทีมนะคะ ณ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องพิมพ์และแม่พิมพ์ค่ะ โดยผลประเภทการเขียนแบบเบื้องต้นนะคะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช อันดับหนึ่งนะคะได้แก่นายนวมินทร์แย้มกลางค่ะอันดับสองนายณภสิทธิ์รุ่งเรืองอันดับสามนายสุภกรพรหมบริรักษ์ค่ะรางวัลชมเชยนะคะได้แก่นายนักสิทธิ์มียศนางสาวณภัทรชีวประวัติงามและนายโรจนพงษ์คอมนันท์ค่ะ ต่อกันที่ทางด้านของหลักสูตรนวัตกรรมและเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอของสาขาวิชาเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะในช่วงของการฝึกงานหรือว่าการสาหกิจศึกษานะคะนักศึกษาของเราก็จะถูกส่งตัวไปยังสถานประกอบการต่างๆนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับสาขาวิชาที่เรียนแต่ว่าที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็เป็นจากนักศึกษานะคะจากคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นซึ่งในการที่จะจบภาคสาหกิจศึกษาได้ก็ต้องมีการทำโปรเจกต์จบส่งใช่ไหมคะซึ่งนักศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะของหลักสูตรนวัตกรรมเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอค่ะนายพิริยพลโสภากุลนะคะก็จะเป็นนักศึกษาในสาขาวิชาเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะซึ่งน้องก็ได้เข้าร่วมฝึกสาหกิจศึกษากับสถานประกอบการก็คือบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชนฝึกที่ศูนย์วิเคราะห์และทดสอบสิ่งทอเป็นเวลาสี่เดือนด้วยกันนะคะซึ่งตลอดระยะเวลาที่นักศึกษาได้ฝึกงานนะคะนักศึกษาก็ได้มีการทำโปรเจกต์นะคะเป็นการเป็นการทำโปรเจกต์จบควบคู่กันไปด้วยกับการฝึกงานค่ะโดยน้องนะคะก็ได้นำใบไม้มาพิมพ์บนผ้าไนลอนรีไซเคิลค่ะผสมกับเส้นใยสเปนเด็กนะคะแล้วก็นักศึกษายังได้นำเสนอผลงานชิ้นนี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของน้องนะคะให้กับทางด้านของคณะผู้บริหารจากบริษัทด้วยซึ่งคณะกรรมการบริหารต่างก็ให้ความชื่นชมผลงานน้องนะคะซึ่งผลงานดังกล่าวก็ผ่านตามข้อกำหนดเรื่องของการทดสอบความคงทนของสีตามมาตรฐานของวาโก้โดยใช้มาตรฐานการทดสอบของ เจ ไอ เอส นะคะซึ่งทางราชมงคลพระนครของเราเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกภาคส่วนของบริษัทไทยวาโก้เลยนะคะที่คอยให้คำแนะนำคำแนะนำดีๆนะคะกับนักศึกษาของเราทำให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะตลอดจนทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาด้วยสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะชั้นม หก ทุกสาขาวิชาแล้วก็นักศึกษาปวชทุกสาขาวิชาที่สนใจจะมาเรียนต่อนะคะหลักสูตรนวัตกรรมและเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอสาขาวิชาเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอของคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเรียนหลักสูตรนี้แล้วไม่ต้องกลัวตกงานแน่นอนค่ะมีงานรองรับตลอดหากว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษากับทางด้านของคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นของทางราชมงคลพระนครนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรนะคะรวมถึงติดตามข่าวสารต่างๆของทางคณะนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาสมัครเรียนกันได้เลยนะคะผ่านทางเว็บไซต์ที่ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช กันได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของทางมทรพระนครของเราที่ฝนได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะของทางราชมงคลพระนครของเรากันได้ผ่านทางช่อง YouTube ได้ที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ